ดีแม็กงวด 8,000 จ่าเข้มกับน้องวายจัดให้อีกแล้ว
จัดให้
สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับ
สวัสดีค่ะ วายค่ะ
นะ FC ของพวกเราครับนะSCC Motor ปาจีนนะจ๊ะวันนี้จัดดีแม็กงวด 8,000 ตลอดสัญญา
ถูกต้อง
นะครับเริ่มต้นที่พี่ดาว
ถูกต้องค่ะ
จองกี่บาท
จองเพียงแค่9 บาทเท่านั้นค่ะ9
กี่บาทนะ
บาทค่ะ
9 บาท โอ้โห ขาดโตและขาดใจนะครับ วันนี้วันสุดท้าย
ค่ะ
ใครเห็นคลิปนี้โทรเลย ทันก็จองไม่ทันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
นะครับรถเข้าใหม่นะคันนี้ราคาขายเท่าไหร่เงินสด
410,000 บาทค่ะ
410,000 รถ
ใช่
2.5S นะครับปี 11 นะ.12 เป็นตัวสมัยก่อนนี่โคตรฮิตเลยบอกเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
มีทุกบ้านนะครับ แต่งไงก็รอครับ
ค่ะ
ด้านหน้าก็อย่างนี้ครับ ธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะฮะล้อก็อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
จ้ะ
เรื่องล้อนี่นู่นนะครับ ดูโรงช่างเรานะครับ เดี๋ยวให้ทีมช่างเราเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนไม่ทันจริงๆนะครับ
ใช่ คือลงปุ๊บรีวิวปั๊บ
นะครับ ช่างบอกว่าเดี๋ยวให้เรื่องผ่านก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผัวเนี่ยชอบอย่างหนึ่งเมียชอบลายหนึ่งพ่อตาชอบอย่างหนึ่งยายชอบอีกทางหนึ่ง
คนละรอได้ไหมจ๊ะ
นะไม่ได้บ้าเหรอแล้วที่เหลือ3ล้อจะใส่ใครล่ะครับจะบ้าเหรอใส่4ล้อ4ลายลาว
หลายใจไงหลายใจ
หลายใจ หลายใจหลายใจนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในกับห้องเครื่องและการคันนี้นะครับคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรประมาณนี้แหละครับปี 11เนาะนะครับเกียร์ธรรมดา6 speed ไม่มีแอร์แบ็กนะครับเครื่องเล่นตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนมานะ ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นตัวของตัว Z มานะครับเชื่อมบลูทูธได้นะฮะกระจกไฟฟ้าแค่ประตูมองข้ามแบบมือนะครับเม็ดอาร์คคมชัดเจน เดี๋ยวดูห้องเครื่องเลยครับผม ดูมาเยอะครับรถเดิมรถที่เดิมไม่มีอะไรมาก นี่ ครับ เป็นยังไง
ค่ะรถนะคะ เครื่อง4สูบนะคะคันหน้าเดิมๆร่องแก้มเดิมๆแผ่นเพจอยู่มาร์คช็อคอยู่นะคะ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะคะ ทุกอย่างคือดีกูด
โอเคจวดเลยคันนี้ เครื่องเดิมโรงงานครับนี่ใช่งานครับผม
ค่ะ
ใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อไงน้องวาย
ค่ะวายกับจะแค่มีเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้วเลือกทักเลือกโทรมาสอบถามได้เลยแอดมินรอตอบอยู่นะ
ต่างจังหวัดต้องมาไหม
ไม่ต้องมาค่ะ
บริการทำสัญญา
ถึงที่
ส่งรถให้ฟรีถึง
บ้าน
จัดให้รับรถ
แน่นอน
เจ้า